ใช่ไหม แป๊บนึงนะ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้ว เห็นมีใช่ครับฝนตก
ท่ามกลางฝนตก
ตกหนักมาก คือมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์นะครับคืออยากดูกบ อยาก สอนทำก็ดีเนาะ เดี๋ยวให้ไปดูทีละอย่างละให้ไปดูกบก่อนแล้วกัน นี่กบที่เราทำเอง ตัวนี้เป็นเขียดบัวเขียดตัวเล็กเลย
เออ
นี่ขนาด2 เซน
อันนี้ตัวเองทำเองเหรอ
ใช่ทำจากไม้นี่แหละไม้เนี่ย ตอนนี้กำลังขึ้นโครง
อันนี้เขาเรียกว่าไม้อะไร
เขาเรียกไม้อะไรไม้พาดบูดไม้ที่เขาทำป้าย ไม้พาดบูดอ่ะตอนนี้ไม้นี้มันจะอ่อนมากแต่มันขึ้นทรงง่ายแต่ว่า เวลาปลากัดปุ๊บมันก็จะเป็นรอยเป็นริ้วเป็นรอยหน่อยแต่ action ไม่เสียนะตัวนี้
แล้วกบนี้เอาไป
ไม้
ให้ปลาอะไรกิน
ปลาช่อนไงนี่เห็นไหม
อ๋อ
มีกาดด้วย
ปลาช่อนมันจะกินกบเหรอ
กาดแบบ ใช่ชอบกินกบแล้วก็จะมีอันนี้คือเป็นใบหลิวใบหลิวจากกระป๋องสเปรย์เห็นไหมมีรอยอยู่ไหม
แล้วปลา เออ
เราจะตัดเป็นอย่างนี้แล้วจะงอ เพื่อว่าเราไม่ต้องใส่ลูกหมุนนะ เราใส่ไอตัวอะไรนะสายพีแทนเอาก็ได้ เวลาลงน้ำก็หมุนก็ตีน้ำได้เหมือนกัน
เออ หมุนเพื่อ
ให้มันเรียกปลาไง
อ๋อ
ช่อนถ้าไอข้อเสียก็คือว่าเวลาตีไปปุ๊บมันก็จะไปพันจากพวกเนี้ย ถ้าเราใส่นะเห็นไหม มันก็จะไปพันพอพันปุ๊บมันก็ action ก็จะเสียนี่คือข้อเสียของมัน เนี่ยเห็นไหม ถ้ามันไม่พันมันก็ตีมันก็
ขอดูกบหน่อยดิ
เนี่ย
โอ้โห
มันน่ารักไหมล่ะ
เออน่ารักไหนเดี๋ยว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 
มีตาด้วยเห็นไหมล่ะ
มันไม่โฟกัสแป๊บนึง เดี๋ยวนะ นี่ เห็นไหม โอ้โหอันนี้แบบ แต่งเองเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> น่ารักจังเลย
แล้วอีกตัวหนึ่ง
<laughs> มีลงมีลายด้วยโอ้โหเหมือนกบเลย
เขียดเขาเรียกเขียดบัว
ไหน ไหนอีกตัวหนึ่ง
เขียดบัวเขียดบัวอีกตัวหนึ่งคือเป็นกบกระโดด
โอ้เสียงฝน
เห็นไหม
อืม
ตัวนี้2 เซนครึ่ง ตัวนี้ action ไม่ค่อยเท่าไหร่คือเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยนิยมใช้กันแล้วเนี่ย คือว่าเราก็ทำเก็บไว้ตั้งนานแล้วตัวนี้ไม่ค่อยได้เล่นละ
ไม่แล้วเวลาเอาไปตกได้หรือเปล่า
ได้ตัวนี้ได้ ตัวนี้เป็นเขียดเขาภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรเขียดตะปาบเนาะ
เออ
กำเมียงของเขียดตะปาบนี่นะ นี่ คล้ายๆกันแต่ว่าตัวมันจะยาวกว่า เขียดตะปาบจะตัวจะยาวกว่าเขียดบุแห่เห็นไหม
<laughs> เออ
อัน
เออ
นี้เขียดที่มันอยู่กลางถนนเห็นป่ะถ้าเขียดตัวนี้มันอยู่ตามห้องน้ำที่มันกระโดดเกาะกำแพงตัวนี้
เออ
อันนี้คือเขียดที่เอามาทอดกินแต่ปลาช่อนจะชอบตัวนี้แต่อันนี้เป็นชะโดมันจะชอบมาก
เออ
ตัวนี้นะจริงๆมันจะมีใบพัดด้วย
เออ
ใบพัดข้างหน้าตัวนี้ มีข้างหน้าแต่อันนี้เราไม่ค่อยได้ตีชะโดเราอยู่ เราชอบกระสูบเนาะชอบตีกระสูบไม่ค่อยได้ตีชะโดเท่าไหร่
อืม
นั่นแหละ ตัวนี้คือเลยไม่ค่อยได้ใช้ นะ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เท่านี้แหละ อ๋อเดี๋ยวมาดูก็ดี เห็นมีคอมเมนต์หนึ่งที่ว่าอยู่ข้างล่างลิงก์เขาบอกให้อยากจะให้ทำกระดี่เนาะ เดี๋ยวเรามาทำกระดี่ให้ดู กระดี่ตัวนี้กระดี่ <laughs> ตัวนี้4 เซน3 เซนครึ่ง3 เซนครึ่งตัวนี้
เอาไปตีอะไร
ปลากระสูบไงกระสูบช่อนกระพงก็ได้
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหม
อืม แบบนี้มันก็กินเหรอ
นี่ก็กิน
กินด้วยเหรอ
แต่ตะขอตัวนี้คือเราจะไม่ใช้3ทางไง ถ้า3ทางปุ๊บมันจะมีเวลาเราเอากิ๊บใส่ปุ๊บ เหตุการณ์ของมันก็คือว่ามันจะไปคล้องกับกิ๊บ ที่มันติดบนตัวเนี้ยบนปลาเห็นไหม
อ๋อ โอเค
เห็นกันนะ มันไม่มีตัวอย่างให้ดูเวลาเราใส่กิ๊บบนรูใช่ไหมพอเรามันสะบัดสะบัดสะบัดปุ๊บมันไปคล้องกับกิ๊บตัวนี้
อืม
นั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะมาสอนให้
เดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยว จะทำให้คุณผู้ชมดูว่าทำกันยังไง
โอเค
อันนี้ทำจากไม้บรรทัดแล้วเนี่ยเห็นไหมยังมีตัวเลขอยู่เลยเห็นปะ จากไม้บรรทัดจริงๆไม้บรรทัดเหล็ก มาทำก็ได้เดี๋ยวเราทำวิดีโอให้คุณผู้ชมดูดีกว่า โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งก็มีแค่นี้เดี๋ยวรอคลิปหน้าเดี๋ยว
เออ
จะทำก็ดีเนาะทำก็ดีทำเหยื่อปลอมเป็น ดำตื้นดีกว่าดำตื้นให้คุณผู้ชมดูอีก คลิปหน้าอย่าลืมนะครับบ๊ายบาย